อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
แม่นางควักหลวงพ่อเต๋วัดสามงาม ปี สองพันห้าร้อยห้า การสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อเต๋ท่านสร้างไว้หลายแบบ มาตั้งแต่ครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง มีทั้งแบบพระเนื้อดิน เนื้อผง เนื้อว่าน เหรียญรูปเหมือน พระกลิ่ง รูปหล่อ เหรียญหล่อ และเครื่องรางของขลัง ตะกรุดหนังเสือ ตะกรุด สามห่วง สีผึ้ง เป็นต้น แต่ละอย่างล้วนมีอภินิหารเป็นที่ประจักษ์และเล่าขานกันมาทุกวันนี้
พระปิดตา เนื้อผง หลวงปู่เอี่ยม วัดหงส์ปทุมาวาส จังหวัดปทุมธานี หลวงปู่เอี่ยมได้เรียนวิชาความรู้ต่างๆ จากท่านเจ้าคุณไพ่ วัดสวนมะม่วง ทั้งวิปัสสนากรรมฐาน วิชาการสร้างพระเครื่อง วิชาการสร้างพระปิดตาสูตรพระอาจารย์เปิง วัดชินววาราม วัตถุมงคลหลวงปู่เอี่ยม ท่านได้สร้างเอาไว้หลายแบบหลายรุ่น อาทิเช่น พระสมเด็จเก้าชั้น เนื้อผงครุกรัก พระสมเด็จเล็ก เล็กมือ เนื้อผมครุกรัก พระปิดตาแข้งหมอน เนื้อผมครุกรัก พระปิดตาหลังจันหมอนเป็นต้น
พระสมเด็จของขวัญพิมพ์ตุ๊กตาที่สร้างแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พิธีพุทธาภิเษกครั้งประวัติศาสตร์ สมโภชพระกริ่งชินบัญชร ผานบัวรอบ วัดอินทรวิหาร บางขุนพรหมรุ่นแรกและรุ่นเดียว พุทธาภิเษกเสาห้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นวันแข็ง วันที่ห้า เดือนห้า ปีห้า ขึ้นห้าค่ำ ปีมังกรทอง มะโรงใหญ่ ซึ่งจะมีอย่างนี้หนึ่งครั้งในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี
พระผงหลวงพ่อพุทธานิโย วัดป่าสาลวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า หลวงพ่อพุทธานิโย หรือพระราชสังวรยานวัดป่าสาลวัน เป็นพระเกจิอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน และเป็นศิษย์องค์สุดท้ายของหลวงปู่เสากันตะสีโล ท่านเกิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า และมรณภาพเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ท่านได้ศึกษาธรรมกับพระอาจารย์หลายรูป รวมถึงหลวงปู่เสากันตสีโล และได้ฝึกฝนวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด
พระพิมพ์สรงน้ำพระเทพกวีจันทร์ วัดเทพศิรินทร์กรุงเทพ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระส่วนหนึ่งออกให้บูชาที่วัดหนองกระทุ่ม พานทอง ชลบุรี เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ส่วนผสมของพระรุ่นนี้มีผงพระสรงน้ำรุ่นเกาหลี และเส้นพระเกศาของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่าน บางแหล่งข่าวก็ให้ข้อมูลว่า พระขึ้นรุ่นนี้ท่านท่านเจ้าคุณพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ ปลุกเสกให้เป็นวาระสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ พระปิดตาพ่อท่านเขียววัดหลงบน จังหวัดนครศรีธรรมราช ปี สองพันห้าร้อยสิบ พระปิดตารุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ เพื่อแจกในงานก่อเจดีย์ทราย พระปิดตาเนื้อตะกั่วรงถม มีกรรมวิธีสร้างที่ซับซ้อน เบื้องต้นนำแผ่นตะกั่วมาจากอักขระเลขยันต์ตามสูตรจนครบถ้วน แล้วนำแผ่นยันเหล่านั้นมาหล่อหลอมและรีดเป็นแผ่น แล้วนำมาจารอักขระอีกจนครบ หนึ่งร้อยแปด ครั้งตามสูตรของโบราณอาจารย์ พระพุทธรัศมี หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระรุ่นนี้สร้างเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่หลวงพ่อปลุกเสกให้เป็นพิเศษ แจกให้กับศิษย์ที่ใกล้ชิดเท่านั้น กราบกันว่าพระเครื่องรุ่นนี้มีพุทธคุณและประสบการณ์ไม่แพ้พระเครื่องในรุ่นใดที่หลวงพ่อได้ทำการปลุกเสกไว้ให้ จำนวนสร้างไม่กี่ร้อยองค์ ส่วนมากจะมีแต่ศิษย์ที่ใกล้ชิดที่ได้รับพระรุ่นนี้ หลวงพ่อท่านมรณภาพเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก
หนุมานเนื้อผงว่านยา หลวงพ่อขาว วัดอินจำปา จังหวัดเพชรบุรี เครื่องรางขลังยุคเก่าของจังหวัดเพชรบุรีอีกชิ้นหนึ่ง หลวงพ่อขาวท่านเป็นพระอนุสาวจารย์ของหลวงพ่ออุ่น วัดตาลกง พระเกจิชื่อดัง หนุมานของหลวงพ่อขาวเป็นวัตถุมงคลยุคแรกๆที่ท่านได้สร้างไว้ ประสบการณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อผงว่าน พระเหรียญต่างล้วนมีประสบการณ์มากมายที่ผู้คนในพื้นที่ต่างทราบกันดี วัตถุมงคลที่หลวงพ่อขาวได้ทำการจัดสร้าง ท่านมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมมวลสารเพื่อจัดสร้าง รวมถึงการอธิษฐานจิตที่เคร่งขลัง เพื่อให้พุทธคุณของวัตถุมงคลของท่านสำเร็จผลต่อผู้ที่ครอบครอง
พระสมเด็จพิมพ์แซหยิดหลวงปู่เลี่ยม วัดศรีเรืองบุญ จังหวัดนนทบุรี ปี สองสี่เก้าเจ็ด หลวงปู่เลี่ยมวัดศรีเรืองบุญ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังในจังหวัดนนทบุรี ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ภู วัดอินทรวิหาร และมีความเชี่ยวชาญในการสร้างพระเครื่อง โดยเฉพาะพระสมเด็จพิมพ์ต่างๆ ที่ล้อพิมพ์มาจากพระอาจารย์ของท่าน พระเครื่องของท่านมีส่วนผสมของผงบางขุนพรหมเก่า ที่ตกทอดมาจากอาจารย์ และผงที่ท่านสร้างขึ้นเอง ในการสร้างพระสมเด็จ โดยเฉพาะพิมพ์ที่ล้อเลียนแบบพิมพ์ของหลวงปู่ผู่ วัดอินทรวิหาร และยังมีการล้อพิมพ์ของวัดสุทัศน์อุเทพราราม วัดบางหัวเสือ และวัดสะพานสูงอีกด้วย
ลีลาถือดอกบัวหลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสอง จังหวัดปทุมธานี แท้ที่จริงแล้ว พระชุดนี้จัดสร้างโดยหลวงปู่พัน วัดสุวรรณบำรุงราชวราราม หรือวัดพญาปลา จังหวัดปทุมธานี สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม และมีพระเครื่องจำนวนหนึ่งที่หลวงพ่อหม่นได้นำไปแจกให้กับเหล่าลูกศิษย์ของท่านที่วัดคลองสิบสอง จนในช่วงปัจจุบัน พระเครื่องพิมพ์นี้ในวงการเล่นหากันเป็นหนึ่งในพิมพ์พระเครื่องของหลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสอง แต่อย่างไรก็ดีพระเครื่องชุดนี้ก็ยังถือว่าเป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณสูง และมากด้วยประสบการณ์กล่าวขานกันมาอย่างยาวนาน
รายการพุทธสยาม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของทางรายการ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางรายการกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านจากใจ หมี พุทธสยาม